สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ระวังหลุดจากสส นิพนธ์ประชาธิปัตย์ ฉะสิระล้ำเส้น พาผู้ต้องหาบุกดูสำนวนโกงรถซ่อมทาง นิพนธ์เตือนสิระ ระวังหลุดจากสส พาผู้ต้องหาบุกดูสำนวนที่สภ.เมืองสงขลา ปมประมูลการจัดซื้อรถซ่อมบำรุงทาง อบจ.สงขลานายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงกรณีนายสิระ เจนจาคะ สสพรรคพลังประชารัฐ ได้นำนายอิทธิพลดวงเดือน กรรมการบริษัทพลวิทย์เทคพลัส จำกัด ผู้ต้องหาในคดีอาญา หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ทับสองห้าหกสอง ของสภ.เมืองสงขลา เดินทางมาพบกับพันตำรวจเอกภูวราแก้วภารัตน์ผู้กำกับการสภ.เมืองสงขลา เพื่อไปขอดูสำนวนคดีที่อบจ.สงขลา แจ้งความดำเนินคดีอาญากับบริษัทเอกชนสองรายได้แก่ บริษัทพลวิทย์เทคพลัส จำกัด ซึ่งมีนายอิทธิพลเป็นกรรมการ และบริษัท เอส พี เค Autotech จำกัด ซึ่งมีนางสาวศศิธรตั้งตรงคิดเป็นกรรมการในข้อหาร่วมกันปลอมเอกสารและแสดงเอกสารอันเป็นเท็จเพื่อเข้าประมูลการจัดซื้อรถซ่อมบำรุงทางและร่วมกันสมยอมราคาอันเป็นเหตุให้อบจ.สงขลาได้รับความเสียหายว่าคดีดังกล่าวยังเป็นคดีที่อยู่ในสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานและมีข้อสังเกตว่านายสิระเป็นสสมีอำนาจมาขอดูสำนวนการสอบสวนที่พนักงานสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นหรือไม่ เพราะไม่ได้เป็นผู้มีส่วนได้เสียเกี่ยวข้องใดๆกับคดี อีกทั้งมีข้อน่าสังเกตว่านางสาวณัฐพัฒน์ยงใจยุทธที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสังกัดพรรคพลังประชารัฐก็มีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาบริษัทพลวิทย์เทคพลัสจำกัดเช่นกันดังนั้นการที่นายสิระซึ่งเป็นสสพรรคพลังประชารัฐเดินทางมาขอดูสำนวนคดีดังกล่าวกับพนักงานสอบสวนด้วยนั้นจะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องและบริษัทพลวิทย์เทคพลัสจำกัดหรือไม่ ทุกฝ่ายควรเข้าไปแทรกแซงการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่รัฐหรือกระบวนการยุติธรรมไม่ควรมีใครใช้อำนาจหน้าที่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะขั้นตอนในชั้นพนักงานสอบสวนถือเป็นกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นรวมทั้งในเรื่องนี้เมื่ออบจ.
และผู้มีส่วนได้เสียได้ร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วก็ขอให้ดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่ให้ระวังเพราะถ้าเป็นการก้าวก่ายแทรกแซงจะมีความผิดตามรัฐธรรมนูญการจะมากล่าวอ้างใดๆอีกนั้นผมคิดว่าเป็นการไม่เหมาะสมเป็นการกระทำที่ไม่สมควรอย่างยิ่งแสดงให้เห็นวุฒิภาวะที่ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่และโดยปกติการกระทำการใดๆโดยใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบก็หมิ่นเหม่ต่อการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบอยู่แล้วเพราะเรื่องนี้ต้องบอกให้ชัดว่าทำในนามส่วนตัวหรือในนามกมธ.สภา นายนิพนธ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ